สวัสดีครับ มาพบกับรายการวิชาคนอยู่กับผมณรงค์วิทย์ แสนทองครับ ตอนนี้ผมอยากจะมา เล่าเรื่องให้ฟังเกี่ยวกับหนังสือหนึ่งเล่มนะครับ ที่ผมเคยเขียนไว้ ชื่อว่า สุดยอดผู้นำที่เจ้านายกดไลค์ลูกน้องกดเลิฟ พูดง่ายๆก็คือ เป็นสุดยอดผู้นำที่ เจ้านายก็รักนะลูกน้องก็ชอบนะครับนะผมจะนำมาเล่าให้ฟังนะตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเล่มนี้นะครับเผื่อใครไม่อยากอ่านหนังสือหรือหนังสือเล่มนี้อาจจะ หาซื้อไม่ได้แล้วนะครับอาจจะไม่ได้พิมพ์แล้วตอนนี้ก็มี วางจำหน่ายแค่ใน อุกบี เท่านั้นซึ่งเป็น อีบุ๊ก นะครับ ขอเริ่มต้นที่ คำนำของหนังสือเล่มเล่มนี้แล้วกันนะครับผมเขียนเองผมก็อ่านให้ฟังเองนะ คำนำ แรงบันดาลใจในการเขียน จากประสบการณ์ที่เคยเป็นทั้งผู้นำและผู้ตามมาก่อน ประกอบกับได้มีโอกาสทำงานร่วมกับผู้นำและผู้ตามในองค์กรต่างๆทั้งในฐานะวิทยากรและที่ปรึกษา ผมได้พบความจริงเกี่ยวกับผู้นำหลายๆเรื่องเช่น ผู้นำที่คิดว่าตัวเองเก่งและคนอื่นยอมรับว่าเก่งนั้น อาจจะไม่ใช่ผู้นำที่ลูกน้องรักลูกน้องศรัทธาก็ได้ ผู้นำที่ลูกน้องชอบอาจจะไม่ใช่ผู้นำที่ใช่ในสายตาของผู้นำที่สูงกว่าก็ได้ ผู้นำที่เก่งและลูกน้องรักอาจจะไม่สามารถนำคนอื่นที่ไม่ใช่ลูกน้องตัวเองได้ ผู้นำที่ทุกคนยอมรับว่าเก่งในวันนี้ อาจจะเป็นผู้นำที่แย่ในวันพรุ่งนี้ก็ได้ หากสถานการณ์เปลี่ยนไป ผู้นำที่เก่งและทุกคนยอมรับในองค์กรใดองค์กรหนึ่ง อาจจะไม่เก่งหรือไม่มีใครยอมรับในองค์กรอื่นก็ได้ ทำให้ผมได้ข้อคิดสำหรับผู้นำอย่างหนึ่งก็คือว่า เราไม่ควรตัดสินว่าใครเป็นผู้นำตัวจริงจากสิ่งที่เห็นเพียงอย่างเดียวนะครับ เพราะสิ่งที่เราเห็นนั้นอาจจะเป็นเพียงเปลือกนอกของผู้นำก็ได้ อะไรคือเปลือกของผู้นำเช่น อายุตัวอายุงาน หลายคนมักจะเห็นว่าคนที่มีอายุตัวและอายุงานในองค์กรมาก มักจะแสดงออกถึงภาวะผู้นำมากกว่าคนที่อายุตัวและอายุงานน้อยกว่าเสมอ เพราะอายุตัวและอายุงานมักจะสั่งสมประสบการณ์ในชีวิตมากกว่า เวลาพูดอะไรออกไปก็มักจะได้เปรียบตรงที่มีข้อมูลมากกว่า จึงทำให้ดูเสมือนว่าพูดอะไรออกไปแสดงอะไรออกไปคนที่อายุตัวน้อยอายุงานน้อยกว่ามักจะเชื่อและคล้อยตาม ตำแหน่งหน้าที่ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่คนบางคนที่เราเห็นว่ามีภาวะผู้นำนั้นอาจจะเป็นเพราะเขามีอำนาจอยู่ในมือ พร้อมที่จะให้คุณและให้โทษลูกน้องหรือผู้ตามได้ตลอดเวลา จึงทำให้เห็นว่าเขาคือผู้นำ ความสัมพันธ์ส่วนบุคคลก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ที่คนบางคนตำแหน่งไม่สูงมากอายุไม่เยอะ แต่มีอำนาจมีบารมีมีอิทธิพลต่อคนในองค์กรมาก อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นเครือญาติของเจ้าของผู้บริหาร มีนามสกุลที่มีชื่อเสียงเป็นเส้นสายของคนดังนักการเมือง เลยทำให้ดูเหมือนว่ามีภาวะผู้นำได้เหมือนกัน ระดับการศึกษา ค่านิยมของคนไทยอย่างหนึ่งคือการให้เกียรติและยอมรับคนที่จบการศึกษาสูงกว่า ทำให้เราเห็นว่าคนจบปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก มักจะถูกมองว่ามีภาวะผู้นำสูงกว่าคนที่จบการศึกษาต่ำกว่าระดับปริญญาตรีนะครับ หนี้บุญคุณในชีวิต อ่า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับ เราเคยสังเกตเห็นหรือไม่ว่าบางคนที่อยู่ในองค์กรไม่มีตำแหน่งหน้าที่สูง การศึกษาก็ไม่สูง แต่ดูเป็นผู้นำของคนบางคนบางกลุ่มได้เป็นอย่างดี สาเหตุส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะคนนี้เคยมีหนี้บุญคุณกับชีวิตผู้ตามในบางเรื่องมาก่อน เช่น เคยให้ยืมเงิน เคยให้ความช่วยเหลือในยามที่เขาตกทุกข์ได้ยาก เคยให้คำปรึกษาเวลามีปัญหา ถึงทั้งหมดนี้จะถูกทำให้มองว่าบุคคลดังกล่าวเป็นผู้นำ เป็นเพียงตัวอย่างของคำว่าเปลือกนอกครับ ที่ทำให้เห็นว่าคนบางคนมีภาวะผู้นำอย่างไรก็ตาม หากเราต้องการจะทราบว่าใครเป็นผู้นำตัวจริงเสียงจริง ก็ต้องทดลองเอาเปลือกนอกออกให้หมด เหลือแต่ตัวจริง แล้วลองดูว่าเขายังคงแสดงออกถึงการมีภาวะความเป็นผู้นำอยู่หรือไม่ หากคนไหนยังคงแสดงออกอยู่ ก็แสดงว่าเขาเป็นผู้นำตัวจริง การกระเทาะเปลือกนอก เช่นการส่งไปร่วมกิจกรรมนอกสถานที่ไม่บอกว่าใครเป็นใคร จบการศึกษาระดับไหน ฐานะเป็นอย่างไร ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน และสิ่งที่จะทำให้ทำนั้น คนอายุมากหรืออายุน้อยไม่ได้เปรียบเสียเปรียบ ก็พอจะมองเห็นได้ว่าใครมีแก่นหรือมีแกนของภาวะผู้นำ และใครมีเพียงเปลือกนอกของภาวะผู้นำ ดังนั้นสิ่งที่อยากจะนำเสนอในหนังสือเล่มนี้ครับ คือเราจะรู้ได้อย่างไรว่าใครเป็นผู้นำตัวจริง ใครเป็นเพียงเปลือกนอก ซึ่งท่านผู้อ่านสามารถนำไปประเมินและวิเคราะห์ด้วยตัวเอง หรือนำไปประเมินและวิเคราะห์ภาวะผู้นำของผู้อื่นได้ โดยหนังสือเล่มนี้ขอรวบรวมข้อคิดแนวทางตัวอย่าง ในการประเมินและพัฒนาภาวะผู้นำของตัวเองและลูกน้องได้ครับ อย่างไรก็ตามผมก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าเนื้อหาทั้งหมดของหนังสือเล่มนี้ ผมเขียนมาจากพื้นฐานของประสบการณ์มุมมองความเชื่อความคิดความรู้สึกของผมเท่านั้น อาจจะมีเพียงบางส่วนที่พบว่าไม่ตรงตามหลักการทฤษฎี นะเพราะฉะนั้นหากมีอะไรที่ผม กับท่านมองต่างกันก็ขอให้ท่านนำไปพิจารณาดูว่ามุมมองของผมที่ต่างจากท่านนั้นมีเหตุผล มากกว่าหรือน้อยกว่ามุมมองของท่านที่มีอยู่ หรือนำมุมมองที่แตกต่างของผมไปเป็นฝ่ายค้าน เพื่อทำให้มุมมองของท่านได้รับการยืนยันมากขึ้นว่าถูกต้องเหมาะสมกว่า หรืออาจจะหาจุดร่วมระหว่างมุมมองที่แตกต่างกันก็ได้ ซึ่งผมคิดว่าการเปรียบเทียบเหล่านี้ล้วนแต่เป็นประโยชน์ในการนำหลักการ ไปใช้ในชีวิตจริงได้เป็นอย่างดีนะครับ เจตนารมณ์ของหนังสือเล่มนี้ผมต้องการ แชร์หรือแบ่งปันประสบการณ์ไม่ต้องการให้ท่านผู้อ่านเชื่อ เผื่อว่าอาจจะมีมุมมองบางมุมบางประเด็นจะเป็นประโยชน์ต่อ การพัฒนาภาวะผู้นำ ของตนเองของผู้อื่นได้บ้างนะครับสุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติ ฟัง การอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับหากมีข้อคิดเห็นอะไรก็สามารถเขียนเข้ามาในคอมเมนต์ในพอดแคสต์นี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันทีละบทเลยนะครับ มาเริ่มต้นที่ส่วนแรกผมจะตั้งชื่อส่วนนี้ว่า คำถามเกี่ยวกับภาวะผู้นำครับ มีคนจำนวนไม่น้อยนะครับที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าผู้นำ ผิดไปจากความเป็นจริงโดยเฉพาะเรื่องภาวะผู้นำควรจะมาจากการดำรงตำแหน่งผู้นำเท่านั้นซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง จากประสบการณ์ในการทำงานด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล ที่ทำงานร่วมกับ ผู้บริหารนะและเป็นที่ปรึกษาให้องค์กรต่างๆจำนวนมาก ผมก็พบคำถามที่คล้ายๆกันนะจำนวนหนึ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้อ่านแล้วผมจะนำมายกตัวอย่างที่จะเล่าต่อไปนะครับ ตัวอย่างเช่นทำไมคนส่วนใหญ่ไม่อยากเป็นหัวหน้า ทำไมคนที่เป็นหัวหน้าจึงไม่มีภาวะผู้นำมีด้วยหรือผู้นำที่ใช้งานลูกน้องเหมือนทาสเหมือนคนใช้ ผู้นำกับภาวะผู้นำเหมือนหรือต่างกันอย่างไร ภาวะผู้นำเป็นพรสวรรค์หรือเป็นพรแสวงกันแน่ เป็นแค่ลูกน้องจำเป็นต้องมีภาวะผู้นำด้วยหรือ และคำถามอื่นๆอีกหลายคำถามนะครับ ซึ่งในเนื้อหาส่วนแรกของหนังสือเล่มนี้ ผมคิดว่าจะเป็นการดีที่เราจะเริ่มปรับความเข้าใจให้ตรงกันเกี่ยวกับเรื่องผู้นำเสียก่อน ซึ่งในส่วนนี้ผมคิดว่าจะทำให้ท่านผู้อ่านเห็นมุมมองเกี่ยวกับผู้นำได้ชัดเจนมากขึ้น โดยเฉพาะในส่วนของปัญหาเกี่ยวกับผู้นำในบริษัทหรือในองค์กรต่างๆ ในบางบทผมอาจจะทิ้งท้ายให้เป็นประเด็นปัญหาเอาไว้ให้ขบคิด แต่ผมจะแสดงความคิดเห็นในการแก้ปัญหาดังกล่าวอีกทีหนึ่งในบทต่อๆไปนะครับ งั้นเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ คำถามแรกครับ ทำไมคนส่วนใหญ่ไม่อยากเป็นผู้นำ เออ เป็นคำถามที่น่าสนใจนะฮะ ผู้บริหารทุกองค์กรมีเป้าหมายให้องค์กรเติบโตขึ้นทุกปี แต่ปัญหาหนึ่งที่ทำให้การเติบโตขององค์กรสะดุดก็คือ พัฒนาคนไม่ทันกับการเติบโตขององค์กร เนื่องจากการพัฒนาคนไม่เหมือนกับการเพิ่มยอดขาย การเพิ่มผลผลิต การเพิ่มกำลังการผลิต การตลาดการขายที่สามารถทำได้ภายในระยะเวลาอันสั้น แต่การพัฒนาคนเป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยเวลาวิธีการเครื่องมือที่ซับซ้อนกว่า เพราะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณ ความเชื่อ ทัศนคติ ความคิด และพฤติกรรม ไม่มีสูตรตายตัวสู่ความสำเร็จ แนวทางนี้ใช้พัฒนาคนนี้สำเร็จก็ไม่ได้หมายความว่าจะใช้ได้ผลกับคนอื่นๆ และสิ่งที่ยากขึ้นไปอีกก็คือ การพัฒนาคนให้มีภาวะผู้นำเพื่อเตรียมพร้อมสู่ตำแหน่งผู้นำในระดับต่างๆขององค์กร เนื่องจากคนส่วนใหญ่ในองค์กรไม่ค่อยมีใครอยากเป็นผู้นำกันมากนักนะครับ เวลาไปเป็นวิทยากรบรรยายผมก็ชอบถามคำถามนี้ว่าในห้องนี้ใครอยากเป็นผู้นำบ้างยกมือขึ้น เชื่อหรือไม่ว่าภาพที่เกิดขึ้นคือมีคนจำนวนไม่มากที่ยกมือว่าอยากเป็นผู้นำ หรือถ้าถามต่อด้วยคำถามที่เริ่มเฉพาะเจาะจงตำแหน่งของผู้นำว่าในห้องนี้ใครอยากเป็น ซี อี โอ บ้าง กรณีนี้ผู้เข้าสัมมนาเป็นผู้จัดการนะ ในห้องนี้ใครอยากเป็นผู้จัดการบ้าง ถ้าถ้าในห้องสัมมนานั้นเป็นพวก supervisor หรือระดับบังคับบัญชา ในห้องนี้ใครอยากเป็นหัวหน้าบ้าง กรณีที่ผู้เข้าสัมมนาเป็นพนักงาน ภาพที่เกิดขึ้นไม่แทบจะไม่ต่างกันในองค์กรต่างๆ ก็คือไม่ค่อยมีใครยกมือ หรือหากมีก็จำนวนน้อยมาก และทุกคนก็จะหันไปมองคนที่ยกมือด้วยแววตาที่มีคำถามอยู่ในใจต่างๆนานา เช่น โอ้โห มันกล้ามากเลยนะ ไม่เจียมตัวเลยนะ อันนี้อาจจะคิดในใจนะ คิดได้ไงเนี่ย ไม่อายเลยนะ เออ ไม่กลัวหัวหน้าหมั่นไส้เลยเหรอ นะครับ เพื่อความมั่นใจผมก็เลย ทดลองหรือทดสอบอีกครั้งด้วยการตั้งคำถามใหม่ว่าใครคิดว่าตัวเองยังไม่เหมาะสมในการเป็นผู้นำผลปรากฏว่าคนส่วนใหญ่ยกมือ ดังนั้นจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมองค์กรต่างๆจึงหาผู้นำได้ยากนะ เพราะคนส่วนใหญ่มองตัวเองว่าเป็นผู้นำไม่ได้ หรือกลัวที่จะเป็นผู้นำแต่ที่น่าแปลกกว่านั้นก็คือผมถามคำถามสุดท้ายสำหรับคนที่ยกมือว่า ยังไม่พร้อมเป็นผู้นำว่าทำไมคิดว่าตัวเองยังไม่พร้อมที่จะเป็นผู้นำคำตอบที่ได้คือยังไม่เก่งครับยังไม่เก่งค่ะ ไม่ชอบปกครองใคร ปกครองตัวเองอะดีที่สุดแล้ว ประสบการณ์น้อยไม่ชอบใช้งานคนอื่นนะฮะ แต่ละคนมีเหตุผลมากมายประกอบการยกมือว่าตัวเองยังไม่พร้อมที่จะเป็นผู้นำหากแต่เมื่อได้รับการวิเคราะห์กันให้ดีแล้วจะพบว่าคำตอบที่ได้รับเป็นเพียงข้ออ้าง ให้การยกมือของตัวเองดูดีเท่านั้นเช่นคนที่ตอบว่าไม่เก่ง เอาอะไรมาบอกว่าไม่เก่งเพราะเมื่อไปดูผลการทำงานของบุคคลเหล่านั้น ปรากฏว่าเป็นคนทำงานดีมาตลอดหัวหน้าและเพื่อนร่วมงานก็ยอมรับ คนที่ตอบว่าประสบการณ์น้อยพอไปดูอายุงานแล้วก็ไม่น้อย คนที่ตอบว่าไม่ชอบใช้ผู้อื่นก็เห็นในชีวิตทำงานจริงก็รู้จักใช้ลูกน้องใช้เพื่อนร่วมงานทำงานได้ดี เพราะคนทำงานอย่างไรก็ต้องใช้งาน คนอื่นตามหน้าที่อยู่แล้ว แสดงว่าคำตอบทั้งหมดนี้เป็นเพียงข้ออ้างประกอบการยกมือว่าไม่อยากเป็นผู้นำเท่านั้น นี่คือความจริงในสังคมไทยที่ทุกคนมักจะถูกสอนให้แสดงออกเกี่ยวกับความทะเยอทะยานความฝันและเป้าหมายให้คนอื่นรู้น้อยที่สุดเท่าที่จะรู้ได้ เพราะการแสดงออกถือว่าเป็นการไม่เหมาะสมทำให้คนอื่นหมั่นไส้เป็นการยกยอตัวเองมากเกินไป ผมคิดว่าความเชื่อและทัศนคติแบบนี้คือปมใหญ่ปมหนึ่งที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาผู้นำในองค์กรเป็นอย่างมาก เพราะคนไม่กล้าพูดความจริงไม่กล้าบอกไม่กล้าแสดงออกว่าอยากเป็นผู้นำ หรือตำแหน่งหัวหน้าผู้จัดการผู้บริหารระดับสูงก็ตามทั้งๆที่บางคนรู้ว่ามีความเป็นไปได้ว่าตนเองสามารถที่จะเป็นหัวหน้าเป็นผู้บริหารได้ แต่เมื่อเป็นเรื่องที่ทำให้ตัวเองดูด้อยในสังคมไทย ก็กลับไม่กล้าอาย พร้อม และกล้าบอกว่าตัวเองด้อยหรือไม่ดีตรงไหนเนื่องจากความเชื่อลึกๆว่าคนที่ดูด้อยนั้นสังคมจะเห็นใจเข้าใจสงสารไม่หมั่นไส้และไม่มีใครเกลียด ซึ่งเราจะเห็นได้ทั่วไปในสังคมไทยว่าคนไทยอ่อนแอและขี้สงสารชอบช่วยเหลือคนที่ด้อยกว่า แต่เวลาใครประสบความสำเร็จคนไทยมักจะเก็บความยินดีไว้ในใจไม่ค่อยแสดงออกเพราะกลัวว่า คนจะมองเกรงว่าคนอื่นจะคิดไม่ดี การที่คนทำงานในองค์กรส่วนใหญ่ไม่อยากเป็นผู้นำเพราะความเชื่อและทัศนคติที่เป็นนิสัยประจำชาติอย่างหนึ่งของคนไทย จากการพูดคุยกับคนทำงานในองค์กรต่างๆ ผมยังพบว่ามีเหตุผลอื่นๆอีกเช่น ยิ่งสูงยิ่งหนาว แม้จะเป็นคำพูดที่ทุกคนรู้กันมาตั้งนานแล้ว ความรู้สึกคนทำงานในองค์กรโดยเฉพาะคนที่เป็นลูกจ้างมักจะมองว่ายิ่งมีตำแหน่งสูงยิ่งไม่มีใครคบ เพราะอดีตเพื่อนร่วมงานที่กลายมาเป็นลูกน้องก็เริ่มห่างเหิน คนที่เป็นหัวหน้าก็ไม่อยากใกล้ชิดกับใครมากเกินไปเดี๋ยวจะหาว่าลำเอียง อดีตเพื่อนร่วมงานเองก็ไม่อยากทำความสนิทสนมมาก เพราะมองว่าเรากับเขาเป็นคนละระดับกัน แม้จะคบกันได้แต่ก็ไม่เหมือนเดิม ส่งผลให้คนที่ได้รับการโปรโมทขึ้นเป็นหัวหน้า รู้สึกโดดเดี่ยว ต้องทำงานคนเดียว เพื่อนเก่าก็ทิ้ง เพื่อนใหม่ที่เป็นระดับหัวหน้า เหมือนกันก็ยังไม่ค่อยสนิทสนมกัน และมีจำนวนน้อย หัวหน้าบางคนบางหน่วยงานก็คุยกันเฉพาะเรื่องงานเท่านั้น ไม่สนิทสนมกันเป็นการส่วนตัว และบางครั้งก็มีเรื่องขัดแย้ง เพราะเรื่องงานถือเป็นปกติ เพราะตำแหน่งสูงขึ้นงานก็ยากและซับซ้อนขึ้น ซ้ำร้ายกว่านั้นหัวหน้าก็ถูกโปรโมทขึ้นมาใหม่ มักจะยังหาพวกในระดับเดียวกันไม่ได้ หรือคนในตำแหน่งเดียวกันบางคนไม่ยอมรับหัวหน้าใหม่ เพราะยังติดภาพตอนที่เป็นลูกน้อง หรือพนักงานที่มีระดับต่ำกว่าอยู่ อีกทั้งหัวหน้าใหม่ก็ยังไม่ค่อยรู้จักนิสัยใจคอของผู้บริหารระดับสูงมากนักนะครับ ต่อไปก็คือคำพูดที่ว่ายิ่งสูงยิ่งเสี่ยง เราจะเห็นว่าคนที่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งมักจะมีผลงานดีมาก่อน ไม่ค่อยมีความผิดพลาดเกิดขึ้นในการทำงานที่รับผิดชอบ แต่เมื่อเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเป็นหัวหน้ากลับมีความเสี่ยง มีโอกาสรับความผิดพลาดจากการทำงานของลูกน้อง อย่างไม่สามารถปฏิเสธได้ความรับผิดชอบได้เลยนะครับ ทั้งยังไม่สามารถปฏิเสธความผิดพลาดที่เกิดจากลูกน้องตัวเองได้ บางครั้งจึงเหมือนองค์กรนำคนที่เคยทำงานดีไปลงโทษด้วยการรับความเสี่ยงแทนคนที่ทำงานไม่ดีที่เป็นลูกน้อง ยิ่งสูงยิ่งเครียด เราแทบไม่เคยได้ยินหัวหน้าคนไหนประกาศว่ามีความสุขหลังจากได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้ามากกว่าช่วงทำงานเป็นพนักงาน ในทางตรงกันข้ามกลับบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่างานเยอะปัญหาแยะ ไม่มีเวลาว่าง หากสังเกตเพื่อนร่วมงานที่เลื่อนตำแหน่ง บางครั้งจะเห็นว่าสีหน้าแต่ละคนเปลี่ยนไปหน้าแก่ขึ้นทันตา หน้าเหี่ยวหัวล้าน แววตาหม่นหมอง เก็บตัวไม่ค่อยคุยกับใคร ทำสีหน้าเคร่งเครียดทั้งก่อนเข้าห้องประชุมและหลังออกจากห้องประชุม ตรงนี้ส่งผลให้ลูกน้องไม่อยากเป็นหัวหน้า เพราะเห็นแล้วว่าการเป็นหัวหน้ามีความสุขน้อยลงนะครับ ยิ่งสูง ตกยิ่งเจ็บ ผมเคยคุยกับหัวหน้าคนหนึ่งที่เพิ่งได้รับการโปรโมทขึ้นมา เขาบ่นว่าวันที่เขาได้เป็นหัวหน้า คนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าเพื่อนร่วมงานลูกน้องต่างคาดหวังว่าต้องรู้เรื่องนี้ ต้องทำเรื่องนั้นได้ ต้องแก้ปัญหาเรื่องโน้นได้ แต่ด้วยความด้อยประสบการณ์แถมวุฒิการศึกษาก็น้อยกว่าหัวหน้าคนอื่นๆ ทำให้เกิดความผิดพลาดตั้งแต่เริ่มต้นการเป็นหัวหน้า และความผิดพลาดนั้นมักจะถูกตำหนิจากผู้บริหารสูงกว่า ทำให้เกิดอาการผวา รู้สึกกลัวทุกครั้งที่รู้ว่ากำลังทำหน้าที่หัวหน้าอยู่ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ หากทำหน้าที่ล้มเหลว ผลที่ได้รับคือโดนด่าเป็นประจำในห้องประชุม ชีวิตเหมือนตกนรกทั้งเป็น หรือถูกปลดออกจากหัวหน้ากลับมาเป็นพนักงานเหมือนเดิม น่าจะดีกว่า เรียกว่าทางเลือกที่ดีที่สุดคือเป็นหัวหน้าที่ล้มเหลวลาออกหรือปลดออกนะครับ ผลแห่งความล้มเหลวนี้เหมือนกับการตกจากที่สูง ยิ่งขึ้นไปสูงเวลาตกลงมาเจ็บมาก คนที่อยู่ในตำแหน่งสูงๆนั้นหากผิดพลาด ยิ่งได้รับผลกระทบมากกว่าคนตำแหน่งระดับล่างๆ ดังนั้นจะเห็นว่าสาเหตุหลักที่ทำให้คนทำงานในองค์กร ไม่อยากเป็นผู้นำ ไม่ว่าเป็นหัวหน้าเป็นผู้จัดการเป็นผู้บริหารมาจากทัศนคติเกี่ยวกับการเป็นผู้นำที่โน้มเอียงไปทางลบมากกว่าบวก คนส่วนใหญ่มองว่าการเป็นผู้นำไม่เหมาะสมกับตัวเองและพยายามหาข้ออ้างเพื่อเพื่อหลีกเลี่ยงการเป็นผู้นำ จากประสบการณ์ของรุ่นพี่ๆที่เลื่อนตำแหน่งขึ้นไป จะพบว่าชีวิตเสี่ยงมากขึ้นเครียดมากขึ้น ความรับผิดชอบเยอะขึ้นที่สำคัญบางองค์กร คนที่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้นกลับสูงแค่ด้านเดียวคือความรับผิดชอบ แต่ผลตอบแทนเท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยไม่คุ้มค่ากับภาระหน้าที่ที่เพิ่มขึ้น ทำให้คนไม่อยากเสี่ยงเพราะรู้สึกว่าไม่คุ้มกับสิ่งที่จะได้กลับคืนมา ในเมื่อลูกน้องไม่ต้องการเป็นหัวหน้า บางองค์กรบอกไม่เป็นไร สามารถหาคนนอกเข้ามาเป็นหัวหน้าได้ แต่กลับกลายเป็นว่าปัญหาหนักกว่าเดิม เพราะลูกน้องรวมหัวกันต่อต้านคนนอก ซึ่งไม่มีทั้งฐานความรู้ประสบการณ์ และเพื่อนร่วมงานมาก่อน แต่ต้องมารับมือกับลูกน้องจำนวนมาก หากคนนอกไม่แข็งแรงพอ ก็จะถูกลูกน้องครอบงำ แต่หากคนนอกแข็งแรงเกินไป ก็จะทำให้เกิดการแตกหัก ซึ่งส่วนใหญ่คนนอกจะเป็นผู้พ่ายแพ้และจากไป ปล่อยให้คนในยังคงอิทธิพลครอบงำองค์กรเหมือนเดิม ท้ายที่สุดองค์กรต่างๆก็จะเจอปัญหาเหล่านี้มาหยุดอยู่ตรงทางสองแพร่งคือ การพยายามหาแนวทางพัฒนาลูกน้องที่เป็นคนในให้เป็นหัวหน้า หรือสรรหาหัวหน้ามือดีจากภายนอกมากำราบคนในองค์กร ทั้งหมดนี้ไม่มีรูปแบบวิธีการแก้ปัญหาที่ตายตัว เพราะขึ้นอยู่กับลักษณะของคนที่จะมาเป็นหัวหน้า และลักษณะของลูกน้องในองค์กรว่าหัวอ่อนหัวแข็ง หรือมีความสามารถเหมาะสมหรือไม่อย่างไร แต่ปัญหาที่ลูกน้องไม่อยากเป็นผู้นำนั้นเป็นเรื่องที่ควรแก้ไขแน่นอน ซึ่งส่วนหนึ่งในการปรับภาพปรับทัศนคติในแง่ลบเกี่ยวกับการเป็นผู้นำในสายตาของลูกน้อง ก็ต้องมาจากการลงมือทำของผู้นำนั่นเอง ซึ่งผมจะพูดถึงเรื่องหัวหน้าเรื่องหน้าที่ของผู้นำในการสร้างผู้นำรุ่นต่อๆไปด้วยครับ อันนี้ก็เป็น คำถามแรกนะฮะ เป็นตอนแรกที่อยากจะมานำเสนอ ซึ่งคิดว่าจะทยอย มาอ่านมาเล่าให้ฟังจนจบเล่มของหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็ติดตามตอนต่อๆไปได้นะครับ คิดว่าจะช่วงนี้จะเป็นซีรีส์ของสุดยอดผู้นำเล่มนี้จนกว่าจะจบเล่มหนังสือนะครับ แล้วก็ถ้ามีเรื่องอื่นแทรกมาก็เดี๋ยวค่อยมาเล่าสู่กันฟังอีกทีนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ